สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย นางแบบยังไม่รู้ว่าชื่ออะไร คุณลูกค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นนะคะ
ครับ
คุณปูค่ะ
คุณปูมาจากที่ไหนครับ
ค่ะ
มาจากดาวไหน
<laughs> มาจากร้อยเอ็ดนะคะ
เมืองร้อยเกิน
ค่ะ
วันนี้อยากจะให้ช่างใหญ่ตัดซอยผมทรงอะไรให้ครับ
ค่ะก็ แล้วแต่อาจารย์ค่ะ
อยากได้สั้นไหมหรือเอาพอดีพอดี
พอดีพอดีค่ะ
พอดีพอดี ให้ดูดูแลแลดูสวยงาม
ค่ะ
นะครับดู YouTube ช่างใหญ่มานานยัง
โอ้ สามสี่เดือนแล้วค่ะ
สามสิบเดือนแล้วนะ ผมของคุณปูนะเป็นผมที่เส้นเล็กรีบแบนนะแต่ว่าโชคดีที่คุณปูเขามีความทุยมา
ค่ะ อืมค่ะ
จากบ้านนะ จะทำให้การตัดซอยมันง่ายขึ้นนะ
ค่ะ
มี ให้เราเลือกตัดนะครับไม่กี่ทรงหรอก ผมสั้นอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นตัด
อืม
ทรงทวิกกี้นะครับเปิดหูครึ่งนึง
ค่ะ
ปกหูสักเส้นหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ทุยกลางกับทุยสูง นะครับ งดตัดทุยต่ำนะ ทุยต่ำมันไม่สวย นะครับหรือว่าก็คว้านหูไปเลย ข้างหน้าก็ตัดไปเลยมันมีให้ตัดให้เลือกอะไร
อืม อืมค่ะ
ถ้าแบบไม่สั้นมากก็ตัดประมาณพอดีคิ้วนะ ถ้าสั้นหน่อยก็ตัดลงกลางกลางหน้าผากเลยนะครับ หรือจะตัดให้เห็นติ่งหูสักเซนหนึ่งก็ได้ตรงเนี้ย มันอยู่ที่เราออกแบบนะนักเรียนช่างนะ ถ้าอย่างนั้นก็หน้าเอาพอดี พอดีคิ้วแล้วนะ
ค่ะ
หรือจะสั้นขึ้นหน่อย
พอ พอเอาพอดีค่ะอาจารย์
โอเค เราหาฐานความยาวข้างหน้าก่อน ตัด ด้านข้าง ด้านข้างก็ตัด ไม่ต้องสั้นมาก ถ้างั้นผมจะตัดปกหูสักเซนหนึ่งแล้วกันนะลูกค้านะ ไม่เอาสั้นมากนะ ยกผมขึ้น ตัด ตัดซิกแซกให้มันทีหน้าด้วย ประมาณนี้ ยกผมชั้นที่สองขึ้นตัดซิกแซก ยกขึ้น ไล่ออก ด้านหลังครับมันเราแบ่งเป็นตัว วี นะ ชั้นที่หนึ่ง ยกผมขึ้น โน้มผมไปข้างหน้าเล็กน้อย ก็ซิกแซก ก็ซิกแซก ชั้นที่สอง ยกขึ้นเลย โยกผมไปด้านหน้า เพื่อให้ด้านข้างมันยาว ชั้นที่สามยกขึ้นเก้าสิบองศาตัดซิกแซก ชั้นที่สองก็ยกเก้าสิบองศาตัดซิกแซก ต้องการให้ความทุยมันถึงละเอียด กลางไปหัว ไล่ขึ้นมาเลย ยกขึ้นตัดซิกแซก ซิกแซก ให้มีรากไซเล็กน้อย ชุนชุนออก point cutting ออก ผู้หญิงก็ต้องมีรากไซหน่อย มีจอนนิดนึง ไม่ใช่ผู้ชายนะ ตัด แนวอะไร ตัดเช็คแนวตั้ง โน้มผมไปด้านข้างเล็กหนึ่งแล้วตัดโค้งนิ้ว ตามรูปศีรษะ ยกผมขึ้นตัด แถวที่หนึ่งโน้มไปข้างหน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาตัดซิกแซก แถวที่สองเหมือนกันแถวที่สามก็เหมือนกันโน้มไปตัด แถวที่สี่โน้มผมไปข้างหน้าตัด รัดเช็ค ตัวซิกแซก แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สาม ตัวที่สี่ตัวที่ห้าโน้มไปข้างหน้า เสร็จไปแล้วข้างหนึ่ง ได้ความทุยด้วย ข้างข้างปูประมาณนี้นะดูด้านข้าง
ค่ะ อืมค่ะ
มีจร แล้วก็ ที่เราจะมาตัดด้านซ้ายนะ ตัดไปเลยหาอะไร หาไกด์ไลน์เนี่ยตัดไปเลย ตัดไปเลย ข้าง กรีดผมลงมา มุมฉากไปมุมฉากขึ้นแล้วตัดอ่ะ ซิกแซก ให้ปกหูด้วย ชั้นที่สองยกขึ้นตัดซิกแซก ชั้นที่สามก็ยกขึ้น ตัดซิกแซก เก็บรายละเอียด แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สามโน้มมาข้างหน้าเล็กน้อยแล้วตัดซิกแซก ชี้ ชั้นที่หนึ่งผมด้านหลังไม่หูโน้มมาข้างหน้า สี่ห้าองศาตัดซิกแซก โน้มมาใช้หวี ช้อนขึ้นแล้วตัดซิกแซกเนี่ยนะ ใช้หวีแทนนิ้วมือหาพิเซอร์ ตัด กรีดชั้นที่สองโน้มมา ข้างหน้าตัดซิกแซก ตัดซิกแซก หวีลงมาเลย ชั้นที่สาม โน้มมาข้างหน้า สี่ห้าองศาตัดซิกแซก เช็คแนวตั้ง โค้งนิ้วต่ำลงศีรษะตัด เอากันขอบไว้หน่อย คอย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 
เกี่ยวกันคอ หรือกันคอกัน
ผมย้อนตัดออก ยกผมขึ้นตัด ผมย้อนออก ตรงนี้มันหนาใช่ไหม มันหนาใช้ฟันปลาสไลด์เลยตรงนี้นี่ก็ได้ ให้มันซอฟ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสาม ความยาวเท่าเดิมแต่ให้อะไร ปลายบางแล้วก็ดิปทิ้งเข้าไปอีกซ้ำๆเข้าไป ให้มันซอฟให้มันนุ่มนะ ซ้ำไป ตัวนี้หนาใช่ไหมหนาก็ยกขึ้นมาสับ ทีนี้ก็ก้มหัวลงนิดนึงครับ สไลด์ขึ้นไป over system cut ตัดขึ้นไปเลย ตัวนี้มันหนาอยู่ ยกขึ้นไป หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ใช้มันบางซอฟ ตัวนี้หนาใช่ไหม สับได้อยู่ สับจากบนลงล่างระวังหูลูกค้าด้วย หนีบหูตัดฟรีไม่ต้องเก็บตังค์นะ ทำอะไรอยู่พี่ที่ร้อยเอ็ด
อ๋อไม่ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
อ๋อเป็นคนรวยอยู่แล้วใช่ไหมพี่ มีค้าขายไหม
ค้าขายเลิกไปแล้วค่ะ
เหรอรวย
ช่วงโควิด
รวยแล้วเลิกใช่ไหม
อ่าขายอยู่สี่แยกคลองตันนะคะ
อ๋อครับ แล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างที่ร้อยเอ็ด
โอ้หนาวค่ะอากาศดีค่ะ
หนาวอากาศดีมากเลย
ค่ะ จ้ะ
มาส่ง Twiggy สัญลักษณ์ของ Twiggy ก็คืออะไร ก้มลงนี่ จอนหวานลากไซหวาน ลากไซคอเคลีย จะสั้นกว่านี้ก็ได้ อยู่ที่ลูกค้าสั่งนะ เราตัดเอาพอดีพอดีไปก่อน
ค่ะ
ถ้าเขาอยากจะได้สั้นให้เขาสั่งนะเราต้องออกตัวไว้ก่อน หนาเนี่ย ให้บาง ผมว่าจะเอาจอนให้บางสั้นตรงนี้นะ หรือชอบประมาณนี้
ค่ะ อืม แล้วแต่อาจารย์ค่ะกำลังดี
หาเรื่องตัดให้สั้นกว่านี้อีก นานทีเจอกัน มาเอาสั้นกว่านี้นะ แล้วจะถามทำไมลูกค้าถาม ก็ถามไปงั้นนะ ตัดให้มันสั้นนะ มันชอบยาวอะ พวกผมมันจะมีการยาวลงนะ มันจะไม่สั้นขึ้นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมจะตัดเลย ไม่เกินติ่งหูนะนั่นดี
อืม
Back scissor ตรงที่เป๋อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมเป๋นี่
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาตรวจสอบนะ ตรวจสอบ หลังจากเราเป่าแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตรวจสอบว่าผมตรงไหนมันนี่มันยังยาวอยู่ ตรงไหนที่มันยังไม่สวย นี่ half scissor ออกมันหนาไป half scissor จุ่มๆแต่งๆนะคะ ทดสอบ ตรงหนาๆก็ stroke cut feeling ตัดตามความรู้สึก เท่าที่เราเห็นนะตรงไหนมันหนาก็ stroke cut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  แต่งให้มัน soft ๆผิวๆด้วย deep parting ลอยๆปลายกรรไกรขึ้นแล้ว dip เลยเบาๆลดให้ตอมันบาง ผู้หญิงขาดจรกับรากไซไม่ได้หรอก ไม่งั้นมันจะแข็งกระด้างจนเกินไป รากไซ
อ๋อสวยค่ะ
รากไซมีความทุย ระดับกลางใบหูนะ อันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ จะได้แบบนี้เลย
ค่ะ
จอนก็ปิดหูไว้เซนหนึ่งนะครับ ซ้ายขวา
อืม
จอนก็ไม่เกินติ่งหูนะครับ ส่วนข้างหน้าก็ เลยคิ้วลงมานิดหน่อย
อืม
ปัดได้ หวีเผยไปหลังบ้านได้นะครับ ไม่สั้นจนเกินไปนะ
ค่ะ
ตรงไหนที่หนา หนาตรงไหนก็จับเลย stroke cut เลย stroke cut ตรงนี้เป็นขวัญนะ อย่าทำ มันสั้นมันบางไม่ได้ เดี๋ยวมันดีด stroke cut ไป stroke cut ให้มันพอดีอ่ะบางเกินนะบางเกินก็ไม่สวยอีก หนาเกินก็ทึบนะ ตรงนี้อย่าทำเยอะ เดี๋ยวบาง เดี๋ยวทุยหายนะ ลูกค้าคุณปูเขามาเอามาเอาความทุยนะ เดินทางมาไกลมาเอาความทุย ไม่ได้มาเอาสั้น เอาทีนี้มาไดดูเลย ได้เลย ตอนนี้ช่างอู้ก็ฉีดน้ำนะครับ เพื่อเติมความ ชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำให้กับเส้นผมนะ มันจะได้ไม่ แห้งจนเกินไป ใส่โฟมได้ไหมพี่พี่ปู
ใส่โฟมยกนะคะ
ค่ะ
หรือว่าชอบแบบปัดปัดธรรมชาติ
ได้ แน่นๆสวยๆทั้งวันไหมหรือจะเอาแบบธรรมชาติ
อ๋อ แบบธรรมชาตินะคะ
โอเค คือไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้ ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะครับกทม ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีสะพานใหม่นะครับออกประตูสี่ เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับหาไม่ยากนะ รับสอนตัดผมตัวต่อตัว แต่จะมาจองคิวตัดผมก็ จองมาเลยอย่างคุณพี่ปูเขาก็จองมาเวลา บ่ายโมงใช่ไหมพี่ปู
ใช่ค่ะ
นะครับพี่เขาอยู่นะต้องร้อยเอ็ดเมื่อวานก็ตัดลูกค้าจากเยอรมันนะ
อืม
อยู่เมืองโคโลนนะเมื่อวาน นะครับ ช่างใหญ่ก็สอนตัดผมฟรีๆครับ เฉพาะใน YouTube นะแบบไม่มีเงื่อนไข
อืม
ลูกค้าที่เห็นนะครับก็เป็นลูกค้าจริงๆนะครับหน้างานจริงๆที่ช่างใหญ่ขออนุญาต ขอความอนุเคราะห์นะครับให้ลูกค้า ถ่ายนะ เป็นนางแบบให้ช่างใหญ่หน่อยนะครับช่างใหญ่สอนลูกศิษย์ไปทั่วโลกเลย ใครที่ไม่สะดวกให้ถ่ายก็ช่างใหญ่ก็ไม่ได้ถ่ายนะช่างใหญ่จะถ่ายเฉพาะคนที่อนุญาตเท่านั้นนะครับ ก็จะตกอกตกใจ นะครับมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะ นะครับช่างใหญ่ต้องใช้วัตถุดิบก็คือศีรษะลูกค้าจริงๆอ่ะ เพื่อจะอะไร เอามาสอนให้ลูกศิษย์ได้ชมกัน พี่น้องประชาชนก็ชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะ ถ้าตัดได้ก็ตัดนะ เอาไปตัดให้คนใกล้ตัวคนที่เรารัก ได้เลยนะครับ ใครที่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับอยากจะเรียนตัดผมก็ ต้องเรียนก่อนนะ ต้องฝึกฝนต้อง เรียนเทคนิคพื้นฐานก่อน บางท่านก็อยากจะเป็นเจ้าของร้านอยากจะเป็น มีร้านตัดผมมันก็ต้องเรียนนะ ถ้าเขาจะโงกใน YouTube ดูรู้เรื่องก็ ไม่ต้องมีโรงเรียนสอนกันแล้ว ใช่ไหมพี่ปู
ค่ะ
มันต้องเรียนนะครับมันต้องเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ที่มีความชำนาญและเชี่ยวชาญนะ เหมือนทำอาหารนะเราซีซัวทำยังกินเองยังไม่ได้เลย ตัดผมเหมือนกันต้องใช้อะไร ใช้เวลาประสบการณ์นะครับในการเรียนนะ สวยแล้วก็เลิก ด้านหลังครับพี่
อืม
เห็นความทุยไหม
ค่ะ
เลยเมืองร้อยเกินไปอีก ลากใส่ก็พอดีนะ ผมใส่แว็กจัดทรงนิดหน่อยนะพี่นะ
ค่ะ
ก็ขอให้คุณปูและครอบครัวน้องสาว ที่มาด้วยกันอีกสองสามท่านเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
อ๋อค่ะ
ครับทำธุรกิจก็ขอให้สำเร็จอายุมั่นขวัญยืนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะ
ค่ะสาธุค่ะ
นะครับเป็นนางแบบช่างใหญ่ค่าตัวก็ไม่ได้ นะเสียตังค่าตัดผมอีก นะ ก็ต้องเป็นคนที่ มีอุดมการณ์เดียวกัน ใจบุญสุนทานนะถึงจะ มันเป็นนางแบบได้นะ ใส่แว็กจัดทรงนิดนึงสเปรย์มาพี่ ใส่สเปรย์ไหม
อ๋อสเปรย์ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องนะ
ค่ะ
ใส่แว็กจัดทรง เดี๋ยวเขย่า ให้มันเกิดความพองเกิด volume ขึ้นมานะครับ ขยุ่มขย่ำไทยๆนะเอามือกดๆลงมือติดแว็กอ่ะ กดๆลงนะ ให้มันพองตัวนะ ให้มันมี volume ให้มันมีเนื้อผมพอประมาณนะ อย่าบางเกิน บางเกินก็ไม่สวยหนามากก็ทึบ
ตรงนี้ตรงนี้มันหนาไปไหมคะอาจารย์
พอดีครับ
พอดีนะคะ
ถ้าตัดสั้นก็ก็ด้วนไง
อืม
บางมากก็ไม่ดี ถ้าบางมากสั้นมาสั้นหน้าพี่ก็จะ
อืม
เหลือแต่หน้าก็ต้องให้มันยาวพอดีพอดี
อืม อืม
นะ คือมันจะมีผลกับด้านหลังด้วยไง
อืม
ถ้าเราไปตัดบางใช่ไหม
ค่ะ
ข้างข้างหลังหนาทีนี้
อืม
ก็ต้องมาสไลด์ข้างหลังด้วย
อืม
พอตัดข้างหลังบางข้างหน้าก็ต้องบาง
อืมค่ะ
ต้องให้มันสมส่วน balance
อืม
มีเสถียรภาพ ทรงผมนะ มันเป็นอะไรเทคนิคชั้นสูง เป็นงานศิลปะชั้นสูงนะ ต้องเรียนนะนักเรียนช่างนะ ไม่สวยก็ไม่เลิก ก็ตัดกันอย่างนี้เห็นไหมนี่เส้นหนึ่ง ดูดูดีๆอย่างเนี้ยนะ มันเส้นเดียวเลยกรอบทรงช่างใหญ่ก็ไม่ยอมนะ นั่งตัดอยู่เนี่ย ตัดไปถึงทุ่มนึงก็ถ้ามันสวยถึงทุ่มนึงก็จะตัดนะ แต่ถ้ามันมั่นใจแล้ว บ่ายโมงครึ่งก็ต้องส่งลูกค้ากลับบ้านนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ปูครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย See you again tomorrow.